สวัสดีผู้ชมทุกท่านครับพบกันเช้านี้ครับ19 เมษายน 63 ครับสักประมาณเกือบจะ8นาฬิกาแล้วนะฮะเมื่อเช้านี้นะครับตัดสินใจ ปลูกแพงโกล่าเลยนะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้หลังจากที่ได้พันธุ์มาช่วงเย็นๆมืดๆเมื่อวานนี้นะครับ ผมมานั่งคัดต้นหญ้าที่ไม่จำเป็นออกเช่นหญ้าที่มันผสมมานะครับหญ้าหวายหรือว่าหญ้าอะไรต่างๆที่มันแปลกๆจากแพงโกล่าเนี่ยฮะเก็บออกเนี่ยอย่างนี้ฮะ อันนี้ออกไม่หมดนี่ฮะเป็นหญ้าหวาย เมื่อเช้าก็เลยตัดสินใจลงเลยแล้วกันนะครับ เตรียมดิน เป็นดินเหนียวนะครับผู้ชมครับผมก็อยากรู้ว่าดินเหนียวแบบเนี้ยนะฮะสภาพดินเหนียวก่อนหน้านี้นะฮะ ก็ไถพรวนแล้วก็ปั่นตากแดดไว้แล้ว 2-3 วันแล้วนะครับ เป็นดินเหนียวนะครับแปลงนี้ก็ไม่ใหญ่ฮะ3 คูณ 5 3 5 15 15 ตารางเมตร โดยประมาณนะครับเป็นแปลงเล็กๆก็เลยตัดสินใจปลูกเมื่อเช้านี้ครับโดยการ นี่ฮะพรมอย่างเงี้ยเอาหญ้ามาปูพรมอย่างเงี้ยนะครับ จากนั้นผมก็ใช้ดิน ตักดินใช้พลั่วตักดินนะครับแบบเนี้ยดินที่เป็นดินร่วนนิดๆหน่อยๆมา ปูข้างหน้าครับ เนี่ยมาหว่านไว้ข้างหน้า เน้นย้ำว่าแปลงนี้ที่ทำได้เพราะว่าเป็นแปลงเล็กครับไม่ใช่แปลงใหญ่นะครับเป็นการทดลองปลูกอยากรู้ว่าแพงโกล่า ในดินเหนียวหรือว่าแปลงอย่างเงี้ย มันจะขึ้นไหมนะครับ จะเกิดหรือเปล่า ก็ลองผิดลองถูกไปเรื่อยครับเป็นแปลงทดลองนะครับ หลังจากที่นำดินมาพรมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ใช้หญ้าแล้วก็ใช้ดินทับข้างหน้านิดๆหน่อยๆนะครับพอประมาณ จากนั้นผมก็ใช้ปุ๋ยคอกนะครับ พรมต่อ นะครับ ปุ๋ยคอกหว่านตาม ให้ทั่วแปลงเลยนะครับ บางท่านที่มีประสบการณ์ท่านก็จะเอาน้ำเข้าก่อนแล้วก็เอาหญ้ามา ปูพรมข้างบนนะครับ ทิ้งไว้ 2-3 วันบางท่านก็ทิ้งไว้7 วันอย่างเงี้ยประมาณนี้ก็ให้หญ้ามันรากออกแล้วก็ปล่อยน้ำออก พอหญ้าแตกรากท่านก็ปล่อยน้ำออก หญ้าก็ลงดินพื้นดินพอดี บางท่านก็ใช้วิธีการโดยการฉีดน้ำเข้ามา ในแปลงนะครับให้เป็นโคลนตมแล้วก็จากนั้นก็เอาหญ้ามาปูพรม แล้วก็เดินย่ำเลยก็มีนะครับก็แล้วแต่บางท่านนะครับที่ ก็แล้วแต่วิธีการ นะครับ ทำยังไงก็ได้ให้หญ้ามันเกิดนะครับได้ผลผลิตโอเคครับผมก็เลยใช้วิธีนี้นะครับลอง ทำดูนะครับแปลงเล็กๆนะครับ ก็ท้องถิ่นแถวนี้ยังไม่มีหญ้าแพงโกล่าครับก็เลยนำมาทดลองปลูกก่อน นะครับ โอเคครับเป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับหลังจากลงหญ้าลงดินลงปุ๋ยคอกเรียบร้อยครับก็ลงน้ำครับทีนี้ครับ ใส่น้ำเข้ามานะครับทำให้พื้นเรียบ ไม่อยากให้มีน้ำขังเท่าไหร่นะครับ ก็เน้นย้ำว่าแพงโกล่าแล้วก็ใส่ดินเหนียวนะครับนี่แปลงเป็นดินเหนียวจริงๆนะครับเหนียวสีแดงเหนียวสีเหลืองเหนียวสีขาวเนี่ยปั้นเป็นรูปสัตว์ให้เด็กเล่นได้เลยนะฮะนี่ ฮะเป็นดินเหนียว 100% ก็อยากรู้เหมือนกันว่าดินเหนียวแล้วก็แพงโกล่าจะไปด้วยกันได้หรือเปล่านะครับ โอเคครับก็อย่าลืมเข้ามาดูเรื่อยๆครับเดี๋ยวผมจะลงให้ดูเรื่อยๆนะครับติดตามรับชม ไปเรื่อยๆว่าแปลงนี้เป็นแปลงทดลองนะครับ เป็นแปลงเล็กๆนะครับ จะไปได้หรือเปล่าหรือว่าแพงโกล่าจะให้ผลผลิตไหมนะครับก็สงสัยเหมือนกัน โอเคครับขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมนะครับพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ